วันนี้วันพระ และเป็นวันออกพรรษา วันที่แสงธรรมส่องใจให้สว่างอีกครั้ง วันที่พระสงฆ์ทั้งหลาย ปวารณา เปิดใจขอขมา และให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะแม้เราจะอยู่ร่วมกันในทางธรรม แต่ใจก็ยังมีความต่าง มีอารมณ์ มีความพลั้งพลาด การปวารณาจึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่มันคือการชำระใจ ให้สะอาดก่อนเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เช่นเดียวกับชีวิตเราทุกคน เมื่อใจหนักจงให้อภัย เมื่อใจมัวจงส่องด้วยแสงแห่งสติ เมื่อใจหลงจงกลับมาหาความจริง วันออกพรรษาจึงไม่ใช่แค่วันที่พระออกจากการจำพรรษา แต่คือวันที่มนุษย์ทุกคนควรออกจากความมืดในใจ ขอให้แสงธรรมส่องถึงใจเรา ให้เมตตาแทนที่โกรธ ให้สติแทนที่หลง และให้ความรักที่บริสุทธิ์แทนที่ความถือมั่นทั้งปวง